สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ว่ากันด้วยเรื่องไม้ด่าง เมื่อประมาณวันสองวันที่แล้ว ผมมาใส่ปุ๋ยมังคุดนะครับ ก็เจอต้นไม้ด่างนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาขุดต้นไม้ด่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูไม้ด่างนะครับ ไม้ด่างที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผม อยู่ ที่สวนมังคุดของผมนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นไม้ด่างกันเลยนะครับ นี่นะครับผม ด่างสวยงามมากๆนะครับ อันนี้ขอย้ำนะครับ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ผมบังเอิญ หันมาเจอพอดีนะครับ เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ว่าเป็น ต้นไม้ด่างอะไรนะครับผม นี่นะครับผม เพื่อนๆลอง สังเกตดูนะครับว่า มันจะด่างไม่ทุกต้นนะครับผม ต้นนี้ก็น่าจะ เป็นชนิดเดียวกันนะครับ ทำไมมันไม่ด่าง อันนี้ผมก็ไม่รู้สาเหตุนะครับผม นี่นะครับ ต้นนี้ก็ไม่ด่างนะครับ แต่ว่ากอนี้ ด่างสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชม ใบของเขานะครับ นี่นะครับ ด่างสวยมากๆ นี่นะครับ ต้นนี้ก็เริ่มจะด่างนะครับผม มันมีกอที่ อยู่ริมน้ำนะครับ นี่นะครับ กอที่อยู่ริมน้ำมันจะด่างนะครับผม แต่ว่า ไอ้กอที่ พ้นน้ำมามันจะไม่ด่างนะครับผม นี่เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาต้นไม้ตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวดูว่ารากเขาจะ อยู่ในน้ำหรือว่าอยู่บน พื้นดินนะครับ อันนี้ขอย้ำนะครับด่างเองตามธรรมชาตินะครับ ผมไม่ได้เอามาปลูกหรือว่ายังไงนะครับ นี่เพื่อนๆลองดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น ต้นของเขานะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะขุดไป ใส่กระถางเอาไว้นะครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์ พื้นที่รอบๆโคนของเขาก่อนนะครับ ต้นข่าหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ ต้นข่า อันนี้กอนะครับ นี่นะครับ นี่เพื่อนๆ สวยงามมากๆนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นต้นข่านะครับข่าบ้านนะครับผม ที่ผมดูนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นกอเดียวกันนะครับผม นี่ ซ้ายมือเนี่ยด่างชัดเจนนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับ ส่วน ต้นนี้พอเริ่มด่างนะครับ ไม้ด่างธรรมชาตินะครับผมมาเจอโดยบังเอิญนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรอบๆโคนนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นต้นข่านะผมว่านะ เพราะว่ามัน ต้นข่าเยอะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขุด เอาไปปลูกกันนะครับ โอเค นี่นะครับเพื่อนๆ ผม ทำการขุดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมไม้ด่างของผมนะครับ น่าจะต้นข่านะครับ เพราะว่าตอนขุดมันมีกลิ่น ต้นข่านะครับผม นี่เพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราไปปลูกกันนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราถือไปอย่างนี้เลยนะครับไป ก็ได้5กระถางนะครับผมแยกเป็นกระถางละ2ต้นนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆกอที่1นะครับ กอที่2นะครับสวยงามมากๆกอที่3ใบไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ใบมันหักนะครับผม ใบมันหัก นิดนึงนะครับ กอที่4นะครับ นี่กอที่4นะครับผม นี่ กอที่5นะครับ ผมปลูกเผื่อๆเอาไว้นะครับ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เผื่อว่าใบที่งอกมันมาจะด่างนะครับเดี๋ยว คอยลุ้นกันนะครับผม โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่าเป็นต้นไม้ชนิดไหนนะครับ ชื่อต้นอะไรนะครับ ผมก็ไม่ มั่นใจ 100% นะครับ นี่นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ โอเค